เทพซิวหลัวเป็นเทพมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในแดนเทพโต้หลัวนะครับ ซึ่งแต่ก่อนแดนเทพโต้หลัวส่วนมากมีแต่เทพสัตว์อสูรนะครับ เทพซิวหลัวตำแหน่งเทพนี้มีได้เพียงหนึ่งเดียวนะครับ มีได้เพียงหนึ่งเดียวยังไงก็คือตำแหน่งเทพอื่นจะมีได้หลายตำแหน่งนะครับ เช่นตำแหน่งเทพแห่งแสง เช่น จางกงเว่ยในเรื่องบุตรแห่งแสง และเทพแห่งแสงในแดนเทพโต้หลัวนะครับ ความสามารถของเทพซิวหลัวขึ้นอยู่กับพลังจิตซะส่วนใหญ่นะครับ ผู้ที่มีพลังจิตที่ไม่แข็งแกร่งจะไม่สามารถรับตำแหน่งเทพนี้ได้นะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับถังซานเคยจะให้ฮั่วอีห่าวรับตำแหน่งเทพซิวหลัวนะครับ ซึ่งฮั่วอีห่าวคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขนะครับ เทพซิวหลัวเองก็เป็นเทพที่เป็นผู้คุมกฎแห่งแดนเทพนะครับ อยู่ก้ำกึ่งระหว่างความดีและความชั่วนะฮะ ซึ่งความดีก็คือความเที่ยงธรรมของเทพซิวหลัวครับ ความชั่วก็คือเกิดจากการสังหารเทพมากมายนะครับ